จากอุบัติเหตุล่าสุดที่ผมเจอมาก็ ทำให้ผมได้แผลอีกหลายแผล โดยเฉพาะที่มือ ตั้งแต่เด็ก เล็กๆ จนโตมาอายุย่าง 21 เนี่ย ผมก็ได้รับบาดเจ็บมาหลายแบบ และแน่นอนมันก็ทำให้ผมได้หลายต่อหลายแผลเหมือนกัน ไม่ว่าแขนมือขาศอก แต่ว่า เต็มไปหมดเลย แล้วก็รวมไปถึง แผลเป็นทางใจด้วย ในความรู้สึกของผม การที่มีแผลเป็นเนี่ย มันก็ คือบางครั้งบางที แผลเป็นเดิมยังไม่หายก็มาเจ็บซ้ำ โดยเฉพาะตรงเข่าเนี่ย มันก็ตลกร้ายแปลกๆเหมือนกัน แผลเป็นทางกายที่ว่ามันหายากแล้วเนี่ย ไอ้แผลเป็นทางใจเนี่ยหายากกว่าเยอะ เพราะตั้งแต่เด็กจน มาถึงทุกวันนี้ก็ ผมก็เจอเรื่องอะไรแย่ๆในชีวิตที่ ทำร้ายจิตใจผมก็เยอะ แต่ก็ ผ่านมาได้ นะครับผ่านมาได้พร้อมกับ ได้บาดแผล และมันก็กลายเป็นแผลเป็นภายในใจเรา แต่ไม่ว่าแผลเป็นจะเยอะขนาดไหน ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ต่อได้ก็ อยู่ต่อนะครับ อยู่ไปเรื่อยๆ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ยังใช้ชีวิตได้ก็ไปกันต่อครับ เอาให้มันสุดลมหายใจไปเลย ก็มีแค่นี้แหละ